ขึ้นหน้าฮักเลย ขึ้นหน้าฮักเลย ขึ้นหน้าฮักเลย
ร้อนแล้วก็ โอเคถ้าเปลี่ยนท่อนี้ลั่นหน้าดูนะเนี่ย กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel MIB Man in Bike ฮะ วันนี้ฮะผม ได้ผ่านมาพบเจ้า ZX25R ทั้งสองคันเลยนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะรวบเข้าแก๊งให้หมดเลย <laughs> ก็ เลยทำคอนเทนต์เล็กๆฮะว่าจากจะดูมิติรถให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า เจ้าน้องเล็ก ZX25R กับเจ้า ZX6R ชายกลางเนาะถ้าเป็นบ้านไซทองนี่ผมนี่เป็นพระเอกนะเพราะผมเป็นชายกลางนะ <laughs> นี่ก็คือน้องเล็กนะน้องเล็กนี่ก็คือเป็นง่อยนะ <laughs> ไม่ใช่
ผมก็ว่าอยู่
น้องเล็ก แต่ว่าความหล่อของน้องเล็กเนี่ยไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะเจ้าตัวแดงดำเนี่ยคือเอาจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ถ้าออกคาวาก็จะออกสีเขียวเนาะ แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นสีของคาวาเขียวของคาวาจะไม่เหมือนเขียวของที่อื่นนะฮะมันจะเขาจะคือ ในแวดวงวงการมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะพูดกันว่าเขียวคาวาเพราะว่าเขียวของเขานี่จะไม่เหมือนเขียวของยี่ห้ออื่นจริงๆนะฮะเลยกลายเป็นสีประจำของ Kawasaki ไปแล้วไอ้สีเขียวนะฮะ เอาละทีนี้ผมจะมาดูมิติรถกันว่าจากเจ้า ZX6 ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะฮะ นี่มาดูด้านท้ายรถนะฮะ นี่เจ้า ZX6 ของผมนะฮะความหนาอวบอ้วนของมันแล้วก็ZX25R นะฮะ ดูที่ยางผมมองด้วยสายตาก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะ ไม่ได้ต่างกันมากเพราะว่าตัวยางของ เจ้า ZX25R เนี่ยใช้ยางดันลอปนะฮะดันลอป Sport Max ที่150นะขนาด150ส่วนตัวเจ้า ZX25R เฮ้ย ZX6R ของผมก็เป็น Bridgestone นะ Bridgestone Battlax นะฮะ180นะฮะ ก็ความแตกต่างระหว่างสองค่ายนี้ก็คือตัว Bridgestone Battlax เนี่ยจะมีแก้มยางที่เตี้ยกว่า นะฮะแล้วมันก็เลยจะเป็นคล้ายๆว่าจะแบนกว่านั่นเองนะฮะ ส่วนตัว เจ้า ZX25R เนี่ยเป็นตัว Dunlop ตัวนี้น่าจะเป็นซีรีส์เดียวกันกับ Ninja 400 หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ สังเกตดูแก้มยางก็จะเป็นแก้มยางที่ ใหญ่ใหญ่กว่าเนาะใหญ่กว่าหนากว่าเลยทำให้รถดูสูงด้วยนะฮะ นี่ฮะดูตัวยางนะฮะ ส่วนดูมิติด้านข้างนะฮะ ความสูงไม่ได้แตกต่างกันนะ ไม่ได้แตกต่างกับ ZX6 เท่าไหร่นะฮะ มาดูที่ถังน้ำมัน ถังน้ำมันตัวนี้หลายคนจะเข้าใจว่าเป็นถังน้ำมันเดียวกันกับ Ninja 400 เนาะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ Ninja 400 มันจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมานะแต่ตัวนี้มันจะออกบานๆหน่อยแล้วก็มันจะมีหลุมตรงนี้นะ หลุมคล้ายๆกับตัว ZX6 นะ ตรงนี้เอาไว้หลายคนก็คิดว่าถังบุบนะ <laughs> จริงๆมาหลายคน จะไม่รู้ถ้าคนที่ขับ ZX6 เขาจะรู้ว่าตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่ทำให้แบบวางหมวกกันน็อกก็คือในตอนที่เราขับหมอบนะฮะจะเป็นหลุมลงไปให้แบบว่า ให้เราลงกดหมวกกันน็อกลงได้ต่ำมากขึ้นกว่ารถรุ่นอื่นๆนะฮะ โอเคแล้วก็มาดูกันที่ เรือนไม้เนี่ยยังเป็นตัวเดียวกันนะเท่าที่ผมมอง เรือนไม้ จอ ZX6 เนี่ยตัวเดียวกันเลย ถอดแบบมาเลยนะฮะ ที่จะเป็นแตกต่างกันก็คงจะเป็นตัวเฟรม นะฮะ คือนอกจากเครื่องยนต์แล้วเครื่องยนต์ก็เป็น4สูบเรียงเหมือนกันแล้วก็แต่ว่าปริมาตรกระบอกสูบไม่เท่ากันก็คือตัวนี้เป็น636 cc เนาะ ZX6 อันนี้ก็จะเป็น240ประมาณ49 cc หรือเปล่าประมาณนี้แหละฮะ ก็ มันก็จะเล็กกว่าหน่อยนะฮะแล้วก็ ตัวโครงนี้จะเป็นโครงแบบเป็นถักนะเป็นเฟรมถักเป็นแบบเป็นเหล็กกลมๆนะฮะ แต่ว่าตัวเจ้า ZX6 จะเป็นแบบเป็นตัวนี้เป็นเหล็ก ที่มันเป็นแผ่นเดียวกันเป็นแผ่นใหญ่เลยนะ แล้วก็สวิงอาร์มหลังเป็นสวิงอาร์มบูมแมลงเหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นสวิงเขาเรียกว่าบูมแมลงนะจะเป็นทรงเหมือนบูมแมลงฝั่งทางนี้นะเพื่อที่จะหลบให้สามารถยัดท่อเข้าไปได้ เหมือนเจ้า ZX6 ก็เป็น บูมแมลงแต่เป็นตัวใหญ่นะ แต่พวกนี้จะเป็นสวิงอาร์มแบบโป่งนะ โป่งมันจะไม่ได้ตันนะครับไม่เหมือน Honda บางรุ่นจะตันนะ แต่ก็เป็น จะทำให้น้ำหนักรถเพิ่มมากขึ้นด้วยถ้าตันนะฮะ ส่วนตัวเบรกข้างหน้าของเจ้า ZX25 ก็จะเป็นตัว Radial Mount เหมือนกันนะฮะเป็นตัว ปั๊มของ Kawasaki ปั๊มใหญ่เลย4 pot เลยนะฮะเป็น Radial Mount ก็คือสามารถไปพัฒนาต่อได้แล้วก็สังเกตดูว่าฝั่งทางนี้ก็จะมี ลักษณะของหมุดที่จะใส่กับจานเบรกได้นะฮะ ผมก็ว่าน่า จะมาแปลงได้อยู่นะแปลงไปเป็นแบบดิสคู่อะไรเงี้ยฮะในอนาคตนะฮะ ถ้าเกิดว่าแบบ อยากที่จะแปลงอยากที่อะไรเงี้ยฮะผมว่านะ ก็น่าสนใจน่าสนใจดีนะฮะดูมิติรถทางด้านหน้าบ้างนะฮะ ด้านหน้า ก็ดูสังเกตดูนะฮะคันสีดำ เล็กกว่านิดนึงเพราะว่า ZX6 ก็จะอวบตรงด้าน อกเนาะที่เครื่องที่จะใหญ่กว่าแล้วก็จะมีหน้าที่หมอบกว่าด้วย นะ ด้วยทรงของมันจะหมอบแต่เจ้า ZX25 เนี่ย ไม่ค่อยหมอบเท่าไหร่ แต่ก็ยังหมอบอยู่นะเพราะว่าด้วยลักษณะของแฮนด์จับโช้คนะ แฮนด์จับโช้คก็หมอบอยู่แต่ว่าการขับขี่ตรงเนี้ย สบายกว่า ZX6 เยอะนะฮะสังเกตดูจากว่าองศาทางด้านหน้าของแฮนด์นะฮะ องศาตรงเนี้ย นี่ นะมันจะค่อนข้างที่จะไม่ได้หักมาเยอะนะฮะอาจจะเกือบตรงแล้วแต่ดูจาก ลักษณะของ ZX6 มันจะหักลงมาเลยนะทำให้แบบการขับขี่ในชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะเมื่อยนะฮะเมื่อยมากๆเลย ZX6 นะฮะแต่ว่า ถ้าใจมันรักยังไงมันก็ต้องขับอะเนาะ ส่วนตรงนี้เป็น ram air มีเหมือนกันนะฮะ ram air แต่ข้อแตกต่างระหว่าง ram air 2รุ่นนี้นะฮะ ram air ZX6 จะยิงตรงเข้าที่กรองอากาศโดยตรงผ่านทางคอรถเลยนะ ZX6 นี้จะผ่านทางคอรถ นะแต่ว่าตัวของ ZX25R จะเป็นทางเดินมาทางด้านซ้ายนะจะเป็นช่อง ram air มาทางด้านซ้ายสังเกตว่า จะมีกล่องตรงนี้เป็นทางเดินลมเข้ามาทางกล่องนี้จะเป็นลักษณะการออกแบบเหมือน H2 นะฮะ H2 จะเป็นลักษณะของเข้ามาทางด้านซ้ายเข้ามาที่ หม้อกรองอากาศนะฮะเป็นลักษณะเดียวกันกับ H2 ส่วนของ ZX6 เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับ ZX10 นะคือยิงตรงเข้าโครงเลย นะฮะ ก็เลยจะมีปัญหาเรื่อง จมูกช้างตรงนี้จะหักค่อนข้างบ่อยนะฮะ ในกลุ่ม ZX6 นะฮะ จมูกช้างตรงนี้ จะมีความเปราะบางมากเพราะว่ามันรับน้ำหนักโซนหน้าทั้งหมดเลยนะฮะ ก็มีทางแก้ไขอยู่นะวันไหนที่ผมแก้นะผมจะถ่ายลงให้ดูนะฮะ โอเคมิติรถทั้งหมดนะฮะความแตกต่างระหว่าง ZX6 แล้วก็ ZX25 ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ผมไม่ได้เจาะลึกนะครับเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้เปรียบเทียบกันอยู่แล้วว่า 600 cc กับ 250 cc ก็ต่างกันอยู่แล้วนะฮะ ถ้ายังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะให้ผมมีกำลังใจทำช่องให้ทำคลิปดีๆออกมานะฮะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ